สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามาดูเวฟ ตัวนี้แม่งเวฟตัวไหนไม่รู้ครับติ๊กเกอร์ไม่เห็น โอ้ นี่ครับยุคโควิดหน้ากากอนามัยต้องติดตัวไว้ครับ นี่ ยุคโควิดต้องมีพระโทรศัพท์ห้อยติดตามตัว โอ้รถคันนี้ ดุดันเลยครับ ไล่ตั้งแต่ โช้ค ขอบดำ อืม ตัวนี้น่าจะเป็นเวฟร้อยเวฟร้อยครับ ใครรู้ช่วยบอกทีกูไม่รู้ กูมึน บางคนหน้าเป็น เคปบ้าครับ อืม คันนี้ดุดันเลยครับ อ๋อ นี่ครับ ยุคโควิด หน้ากากอนามัยย้ายห่างครับ โอ้ ไมล์ร้อยหกตัวนี้น่าจะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าครับ น่าจะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าแน่นอนครับ บอก อ๋อ อันนี้แบบว่า สไตล์แบบดูๆครับ ดุดันดุดัน ข้างหน้าเป็นดำครับ โอ้ยแต่ชอบบังโคลนครับบังโคลนเคปมาตรงนี้สวยครับ อ๋อ แดงดำ แดงดำหำหก อืม สวยงาม สวยครับสวยครับคันนี้ดูดูดูดีกระจก อากาศโควิด อากาศการโควิดมีติดไว้ตลอด โอเคครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ตามใจหนูพาดูเวฟ อะไรไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกที